เมื่อพูดถึงมุมมองที่ต่างชาติมีต่อประเทศไทย เรามักจะได้ฟังมาจากหลากหลายบทความที่มีชาวต่างชาติออกมาพูดถึงประเทศไทยในด้านต่างๆ ผ่านทางมุมมองของพวกเขาเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่า ชาวต่างชาติมีมุมมองต่อผู้หญิงไทยอย่างไร ผ่านทางบทความที่ทางช่องได้เรียบเรียงมาจากบทความที่ชาวต่างชาติได้ตั้งคำถาม ถามต่างชาติด้วยกันเองว่า ประสบการณ์ของชาวต่างชาติที่แต่งงานกับผู้หญิงไทย พวกคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ภรรยาชาวไทยของพวกคุณแตกต่างจากผู้หญิงประเทศอื่นๆอย่างไร ซึ่งคำถามนี้หลังจากถูกโพสต์ลงไป ก็ได้มีบรรดาฝรั่งที่พวกเขามีภรรยาเป็นคนไทย ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจเลยครับ เรามารับฟังกันเลยครับ แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางต้นทางด้วยนะครับเรามาเริ่มจากความคิดเห็นแรกกันก่อนเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกนี้นะครับ เขาบอกว่าคุณอย่าคิดแม้แต่จะเข้าใกล้ผู้หญิงไทยเด็ดขาด พวกเธอชอบนอกใจและเห็นผู้ชายฝรั่งเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ ผมแนะนำสำหรับทางเลือกที่ดีที่สุดคือไปประเทศไทย ไปเที่ยวบาร์ทั้งหมดเท่าที่คุณจะทำได้ ไม่ว่าจะนานหรือสั้น และไม่ว่าในกรณีใดๆก็ตาม ก็ห้ามแต่งงานกับพวกเธอ หรือมีส่วนร่วมในรูปแบบความสัมพันธ์กับพวกเธอเด็ดขาด ขนาดคนไทยด้วยกันเอง ยังเรียกพวกเธอว่าสาวเช็คเลย คุณต้องเข้าใจว่าความรักกับคนตะวันตกโดยทั่วไปคือสภาวะทางอารมณ์ แต่สำหรับผู้หญิงคนไทย มันเกี่ยวกับเรื่องเงิน ความมั่นคง ความมั่งคั่ง และทรัพย์สินของคุณ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันไม่มีประสบการณ์ส่วนตัว แต่ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาพบกับภรรยาในเว็บไซต์หาคู่ และในตอนแรกมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากสำหรับพวกเขา เพราะทั้งหมดมันมีความแตกต่างกันอย่างมากเกี่ยวกับวัฒนธรรมในความสัมพันธ์ และชีวิตประจำวันของพวกเขาทั้งสองคน แต่แล้วในที่สุดพวกเขาก็แก้ไขปัญหาและอยู่ด้วยกันได้ และตอนนี้พวกเขาก็อยู่ด้วยกันมานานเป็นเวลา หก ปีแล้ว ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันแต่งงานกับภรรยาชาวไทยมา สิบ ปีแล้ว เธอคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน เธอมีอายุน้อยกว่าฉัน สี่สิบสาม ปี เธอไม่เพียงแต่ดูแลฉัน แต่เธอทำหน้าที่ซื้ออาหาร ทำความสะอาดบ้าน ทำสวน รีดผ้า และคอยขับรถให้ฉัน เพราะฉันสูญเสียตาข้างซ้าย จากโรคเส้นเลือดในสมองตีบ เธอเป็นคนที่รักฉันมากที่สุดที่ฉันเคยอยู่ด้วย และฉันก็รักเธอหมดหัวใจเช่นกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าหลังจาก สิบแปด ปีที่ฉันแต่งงานกับภรรยาชาวไทย ฉันสามารถพูดได้ว่าภรรยาของฉันเธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเข้ากันได้ดีมาก แต่ก็มีปัญหาทางวัฒนธรรมที่สำคัญบางอย่าง ที่ฉันต้องจดจำและต้องรับมือกับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น แต่ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เป็นตัวทำลายความสัมพันธ์ของเรา สิ่งที่ฉันคิดคือการตระหนักว่าความต้องการของคุณและความต้องการของผู้คนนั้นเป็นสากล ดังนั้น สามีหรือภรรยาควรจะเป็นคนที่ดี จึงเป็นสากลไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนใดของโลก ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะไม่ให้ความสำคัญกับข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขาอาจเป็นคนไทยและคิดว่านั่นมอบคุณสมบัติแบบเหมารวมบางอย่าง เพราะสถานการณ์ของทุกคนเมื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์นั้นไม่เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าฉันกับภรรยาชาวไทยเราอยู่ด้วยกันมาหกปี แม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงานกัน ฉันเคยมีภรรยาเก่าหนึ่งคน ภรรยาเก่าของฉันเป็นชาวแคนาดา และเราอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี และมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ฉันไม่เคยวางแผนที่จะมีแฟนเป็นคนไทย แต่สิ่งต่างๆก็เกิดขึ้น เธอทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งฉัน และปัจจุบันเธอยังคงทำงานเพื่อให้ฉันมีความสุขตลอดระยะเวลาหลายปี และยังมีเรื่องดีๆมากมายเกี่ยวกับภรรยาของฉัน และมีบางเรื่องทำให้ฉันเลิกสนใจคือเงินและเงินมากขึ้น ฉันไม่เคยขอเงินเดือนหรือส่งเงินกลับบ้าน ยืมเงินสมาชิกในครอบครัว ซื้อรถ หรืออะไรทำนองนั้น ภรรยาของฉัน เธอต้องการมีธุรกิจของตัวเอง เช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่ และฉันก็เสียเงินไปมากพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอสัญญาว่าจะคืนเงินให้ภายในสามปี แต่ฉันก็ไม่เคยได้สักบาท จากนั้นเธอก็อยากทำธุรกิจอื่นต่อ นี่เป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หลังจากที่พวกเขาล้มเลิก พวกเขาจะฝันถึงสิ่งอื่นและใช้เงินที่มีอยู่ในมือ และหากสิ่งนั้นล้มเหลว พวกเขาก็จะฝันถึงสิ่งอื่นต่อไป ภรรยาผมมีธุรกิจสองแห่งที่ทำเงินอยู่แล้ว เธอเป็นคนแรกที่ควักกระเป๋าตัวเองเพื่อซื้ออาหาร ค่าเช่าและอื่นๆ เธอจ่ายค่าเทอมลูกชายสองคน ค่าเรียนหนังสือ และส่งเงินให้แม่ของเธอ และดูเหมือนว่าฉันจะได้รับเงินคืนบางส่วนที่เป็นหนี้ เพื่อนๆของฉันที่นี่บอกว่าพวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าคนไทยจะคืนเงินที่เคยยืมไป เพราะส่วนใหญ่มักไม่ค่อยจ่ายคืน จากนี้เราจะเห็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมไทยและฝรั่ง นี่คือความแตกต่างครั้งใหญ่ ภรรยาฉันเธอไม่มีความสนใจอย่างอื่นนอกจากทำงานและการดูทีวี ส่วนฉันเป็นคนที่มีวัฒนธรรมค่อนข้างดี ฉันชอบศิลปะและดนตรี และฉันชอบที่จะเปิดโลกทัศน์ของฉันให้กว้างขึ้น ฉันพยายามอธิบายอะไรให้ภรรยาของฉันฟังอยู่นาน หลังจากผ่านไปสิบคำดวงตาของเธอก็เปล่งประกายและเธอก็กลับไปดูทีวีของเธอเหมือนเดิม เธอฉลาดในเรื่องธุรกิจ แต่เธอไม่สนใจสิ่งอื่นใด เธอเอาแต่ดูละครไทยโง่ๆตลกขบขัน สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือ เธอไม่เคยสนใจ เธอไม่อยากรู้เรื่องที่ฉันกำลังพูด มันเป็นประสบการณ์ที่น่าผิดหวัง และความสนใจเพียงอย่างเดียวของเธอนอกเหนือจากการช้อปปิ้งคือ ให้ฉันถ่ายรูปให้เธอ ฉันจะปิดท้ายด้วยเหตุการณ์นี้ ฉันประสบอุบัติเหตุร้ายแรงมากเมื่อคริสต์มาสที่แล้ว และฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะรอด ภรรยาของฉัน เธอไม่สามารถเอาเงินในบัญชีธนาคารของฉันไปจ่ายค่ารักษาได้ เพราะฉันไม่มีประกันสุขภาพตอนนั้น ฉันอยู่ในอาการโคม่า เธอโทรศัพท์หาพ่อแม่ของเธอ และพวกเขาก็ออกไปขายทองทั้งหมด รีไฟแนนซ์เงินที่พวกเขาเลือกและส่งเงินให้เธอเธอกับลูกชายและพี่เขยของฉันก็ขายทองคำเพื่อนำเงินมาจ่ายค่ารักษาให้ฉันด้วย เธออยู่เคียงข้างฉันในโรงพยาบาล สิบสอง วัน ตัวฉันเต็มไปด้วยเลือด และร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด และมีอาการหลงผิดต่างๆนานา เธอดูแลฉันเป็นเวลาสี่เดือน หลังจากที่ฉันกลับถึงบ้าน เธอช่วยให้ฉันฝึกเดินและหวังให้ฉันกลับมาเป็นปกติไม่มากก็น้อย ไม่อย่างนั้นเธอคงจะตายแน่ๆ เธอไม่ได้พูดอะไรกับฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย สรุปแล้วภรรยาชาวไทยเป็นคนขี้หงุดหงิด มักจะไร้เหตุผล แต่พวกเธอจะอุทิศตนให้กับคุณในแบบฉบับของพวกเธอ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเวลาที่ดีที่สุดของฉันคือตอนนี้ ฉันไม่เคยไปเอเชียหรือตั้งใจจะไปที่นั่นเลย และฉันก็ไม่เคยคุยกับใครที่มาจากเมืองไทยมาก่อน ในเช้าวันหนึ่งของเดือนสิงหาคมปี สองพันแปด ฉันเห็นผู้หญิงไทยคนนี้ใกล้ร้านของฉัน ความรู้สึกในใจของฉันบอกว่าภรรยาคนใหม่ของฉันยืนอยู่ตรงนั้น และฉันต้องรีบไปหาเธอก่อนที่เธอจะหายสาบสูญไปตลอดกาลและจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของเราก็เป็นไปอย่างวุ่นวาย เมื่อสองวัฒนธรรมต้องประสานเข้าด้วยกัน นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะท้ายที่สุดเรามีความกล้าที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ ตอนนี้เราแต่งงานกันมานานกว่า สิบ ปีแล้ว และลูกๆของเธอก็ออกจากบ้านไปหมดแล้ว ความสัมพันธ์ของเรากลมกลืนแต่ไม่น่าเบื่อภรรยาชาวไทยของฉันอายุน้อยกว่าฉัน สิบ ปี และเธอคือส่วนเติมเต็มในชีวิตของฉัน เธอยังเป็นคอหวยตัวจริงอีกด้วย เธอไม่เคยบ่นเกี่ยวกับสิ่งใดนอกจากให้ฉันปรับตัว และช่วยทำสิ่งต่างๆเป็นระเบียบเรียบร้อย เรามีระบบเศรษฐกิจแบบแบ่งปัน และโปร่งใสซึ่งเงินจะถูกโอนไปยังหนึ่งในพวกเราเมื่อแต่งงานกัน ฉันมีบ้านหนึ่งหลัง และครึ่งหนึ่งเป็นชื่อของเธอ แนวคิดคือเราไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องเงิน และมันก็ประสบความสำเร็จ ฉันไม่คิดว่ามันสำคัญกว่าคุณมาจากที่ไหน ที่สำคัญกว่านั้นคือ นิสัยของคนในการแต่งงาน ผู้หญิงไทยพร้อมที่จะปรับตัวและประนีประนอม และพวกเธอมีความสามารถที่จะพูดคุยรับฟังซึ่งกันและกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าฉันแต่งงานอย่างมีความสุขกับผู้หญิงไทย และตอนนี้ฉันก็อาศัยอยู่ในประเทศไทย เราเลี้ยงลูกสาวแสนสวยด้วยกันสองคน ฉันนึกไม่ออกเลยว่าชีวิตฉันจะดีขึ้นอย่างไร แต่มันก็ดูเหมือนทุกวัน ตัวอย่างหนึ่ง เรามักจะร้องคาราโอเกะที่บ้านสัปดาห์ละคืน คืนหนึ่งเธอยุ่งอยู่กับการดูภาษาจีนจนไม่ร้องเพลง และทิ้งให้ฉันและลูกๆร้องเพลง ฉันพูดถึงเรื่องนี้หลังอาหารเช้าว่า ฉันต้องการให้เธอร้องเพลงด้วยกัน มันแปลกที่ไม่มีเธอร้องเพลงอยู่ตรงนั้น ฉันไม่เคยเห็นเธอพูดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นเลย เธอเป็นคนที่มีไหวพริบ ร่าเริง และมองโลกในแง่ดีเสมอทำตัวติดดินและรักฉันมาก เธอทิ้งทุกคนและทุกสิ่งที่ดีกว่าเพื่ออยู่ในชีวิตของฉัน คำตอบเชิงลึกเชิงบวกทั้งหมด จะนำหนังสือพงศาวดารเล่มหนึ่งมาแนะนำให้ผู้อ่านชาวตะวันตกเข้าสู่โลกของความเป็นไทย เธอทำให้ชีวิตของคนรอบตัวของเธอดีขึ้นทุกคน เธอคิดบวกเสมอ เราอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันและเรามีความสุขตลอดเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ เขาบอกว่าเพื่อนของฉันแต่งงานกับสาวไทยจากกรุงเทพ และพวกเขาอาศัยอยู่ที่ชัยปุระและแต่งงานอย่างมีความสุขมานานถึง แปด ปี ผู้หญิงคนนี้ครอบครัวของเธอเรียกค่าสินสอดเกือบ หกแสน เหรียญสหรัฐจากเพื่อนของฉัน เธอเป็นผู้หญิงในครอบครัวที่ดี เธอรูปร่างดี ครอบครัวของเธอก็ค่อนข้างร่ำรวยเช่นกัน แต่ในทางกลับกัน ฉันรู้จักผู้ชายชาวอเมริกันคนหนึ่ง เขาแต่งงานกับสาวยากจนจากกรุงเทพโดยให้สินสอดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญสหรัฐ หก เดือนแรกคือสวรรค์ แต่หลังจากนั้นชีวิตของเขาก็กลับตาลปัตรอย่างเลวร้ายที่สุด พูดสั้นๆก็คือ เขาล้มละลายและจิตใจไม่มั่นคง และเขาก็ยังไม่หายจากอาการตกใจนั้น หากคุณต้องการค้นหาว่าผู้หญิงไทยรักคุณหรือไม่ ให้บอกเธอไปว่าคุณอาศัยอยู่ในดาฟูหรือเปียงยาง และอย่าเอ่ยชื่อ นิวยอร์กซิตี้ แอล เอ ลอนดอน ซิดนีย์ เด็ดขาด และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่พวกเขามีมุมมองเกี่ยวกับผู้หญิงไทย คุณผู้ชมฟังแล้วเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ